กรณีของบริษัท True Corporation จำกัดมหาชน หรือว่า True กันก่อนค่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมาคุณสุภชัย True ก็มีการส่งหนังสือแจ้งไปยังตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ
ครับ ฮะ ครับ
เรื่องของการแจ้งความคืบหน้าที่สำคัญ กรณีพิพาทเกี่ยวกับเรื่องค่าโทรศัพท์ทางไกลในประเทศ ที เอ หนึ่งสองสามสี่ ค่ะ
ครับ
ซึ่งถ้าดูเนื้อหาสาระใจความของหนังสือที่ทาง True นั้นแจ้งต่อทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ เอาใจความสำคัญแล้วกันนะคะคุณสุภชัย
ครับ
คือศาลปกครองกลางเนี่ยค่ะได้มีคำพิพากษาให้เพิกถอนคำชี้ขาดของคณะอนุญาโตตุลาการ เนื่องจากว่ามองว่าเป็นกรณีที่ ที โอ ที เนี่ยยื่นคำเสนอข้อพิพาทต่อคณะอนุญาโตตุลาการเมื่อพ้นกำหนดเวลาตามที่กฎหมายกำหนด
ครับ
การที่คณะอนุญาโตตุลาการรับคำเสนอข้อพิพาทและมีคำชี้ขาด จึงเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายค่ะ
อือหือ
นอกจากนี้นะคะศาลปกครองกลางก็ยังวินิจฉัยว่าการให้บริการ ที เอ หนึ่งสองสามสี่ ของบริษัท เป็นเพียงการกระทำเพื่อจะบรรเทาความเสียหายอันเกิดจากการปฏิบัติผิดสัญญาของ ที โอ ที เท่านั้น ถือไม่ได้ว่าบริษัทปฏิบัติผิดสัญญา ดังนั้นเนี่ยการที่คณะอนุญาโตตุลาการชี้ขาดว่าบริษัทเป็นฝ่ายผิดสัญญาและให้บริษัทชำระเงินนั้น ก็เป็นการวินิจฉัยชี้ขาดที่ไม่สอดคล้องกับข้อเท็จจริง และข้อสัญญาร่วมการงานและร่วมการลงทุนค่ะ
อ่าอันนี้ก็สาระสำคัญก็คือว่า มีการเพิกถอนคำชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการ
อืม
อันดับแรกก็คืออย่างที่คุณนันพูดถึงคือมันมีการยื่นคำเสนอข้อพิพาทเนี่ยมันเกินระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด อ่าคือช้าอะไรประมาณนั้นคือไม่อยู่ในกรอบที่กฎหมายกำหนดเพราะว่าเอ่อเพราะถ้าดูตามที่
อ๋อ
TRUE ชี้แจงคือว่าเขาบอกว่าการเอ่อ กรณีที่ยื่นคำขอพิพาทใช่ไหมฮะต่ออนุญาโตตุลาการเนี่ยเมื่อพ้นกำหนดระยะเวลาตามกฎหมายที่กำหนดไง ก็คือเอาง่ายๆคือไม่อยู่ในกรอบเวลานะอันนี้
อืม
TRUE เขาก็สู้ประเด็นนี้ไงว่าโอเคก็พิพาทกันมาแต่ว่าเขาก็บอกว่าเอ๊ะไอการเสนอยื่นข้อพิพาทเนี่ยมันเกินกำหนดขอบขอบกฎหมายหรือเปล่านะเอาง่ายๆคือไม่อยู่ในกรอบของเวลา อันนี้ TRUE สู้ประเด็นนี้ซึ่งก็ศาล ศาลปกครองกลางก็มีการคำสั่งเพิกถอนตรงนี้อยู่ แต่เรื่องนี้มันสู้กันมาคุณเนี่ยครับต้องบอกว่ามันเป็นมหากาพย์นะ
มหากาพย์เลยเหรอคะ
มหากาพย์เลยเพราะจริงๆแล้วเรื่องของตัวของ True กับ ที โอ ที ในอดีตหรือว่า NT ในปัจจุบันอย่างที่เรารับทราบกันนี้นะครับมันเกิดขึ้นตั้งแต่นู่นเลยฮะมันเป็นรายได้ที่เกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องกับประเด็นนี้ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม คุณยานันท์
อืม
ปี สี่สิบสาม ตอนนั้นก็หลังจากต้มยำกุ้งมาสัก สองสาม ปีนะฮะเพราะตอนนั้นเนี่ยเรื่องของเรื่องคือตอนนั้นคงจำกันได้นะปีนั้นเนี่ยเรายังไม่มีอินเทอร์เน็ตนะ
ค่ะ
มันก็จะเป็นกับการโทรซึ่งที่เขาบอกว่าโทรทางไกลในประเทศอะ ที เอ หนึ่งสองสามสี่ คือหมายถึงว่าถ้าเราโทรข้ามจังหวัดสมมติผมโทรไปบ้านผมที่ลำปาง
ค่ะ
ผมต้องกดโทรทางไกลไง
อ๋อ
แล้วมันก็ต้องผ่านที เอ หนึ่ง สอง กด หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ถึงกดเบอร์
ค่ะ
อ่าศูนย์อะไรก็ว่าไปเมื่อก่อนนะฮะอันเนี้ยมันก็แต่ว่ามันเป็นข้อพิพาทที่เกิดขึ้นตอนนั้นก็คือว่าทาง ที โอ ที เนี่ยมีการเรียกค่าเสียหายจากตัวของ TRUE เนี่ยตอนนั้นนะฮะเรียกค่าเสียหายตอนนั้นก็ต้องบอกว่าประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย กว่าล้านนะ
อือหือ
คือยื่นเสนอข้อพิพาทในในยุคนั้นเนี่ยพอหลังจาก มีประเด็นตรงนี้เกิดขึ้นนะฮะก็มีการยื่นขอข้อพิพาทเรียกร้องค่าเสียหายเนี่ยทางตัวของ ที โอ ที เดิมเนี่ยฮะเขามีการเรียกร้องค่าเสียหายตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤศจิกายนปี สี่สาม ถึงมิถุนายนปี สี่แปด อ่ะเอาง่ายๆประมาณสักห้าปี
ค่ะ
อ่าเป็นเงิน หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยหกสิบห้า ล้านบาทอันนี้ยื่นขอข้อพิพาทตามเนี่ย
อืม
เข้าเข้าเข้าสู่คณะอนุญาโตตุลาการและสุดท้ายนะอนุญาโตตุลาการก็ตัดสินออกมาว่าอ่ะ TRUE ต้องจ่ายให้ NT หรือว่า ที โอ ที ในสมัยนั้น ด้วยเป็นเงินนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท
ค่ะ
อ่านะฮะอันนี้ก็ออกมาตอนแรกคืออนุญาโตตุลาการชี้ขาดออกมาแบบนั้นซึ่งแน่นอนแหละครับทางฝ่ายทางตัวของ ที โอ ที ก็ไปยื่นต่อศาลว่าขอบังคับใช้ไงบังคับตามกฎหมายให้ ทาง TRUE เนี่ยจ่ายให้กับ NT หรือว่า ที โอ ที ในอดีตนะครับปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ย ทาง TRUE เองก็ไป ร้องเหมือนกันขอให้มีการเพิกถอนคำสั่งซึ่งก็เรียกว่าก็มีสลับปรับเปลี่ยนกันนะฮะถ้าดูแล้วมันก็คือว่าไปยื่นศาลก็ไม่รับศาลก็ยกคำร้องของ TRUE เหมือนกันนะ
ค่ะ
TRUE ก็ฟ้องใหม่เหมือนกัน
อ๋อ
ก็ยื่นใหม่ยื่นไปหลายรอบนะสองรอบนะถ้าดูตามไทม์ไลน์นะครับเนี่ยฮะคือสามสิบกันยาเนี่ยศาลมีคำสั่ง ยกคำเอ่อเขาให้วันที่หกมกราคมก่อนเอ่อ TRUE เนี่ยยื่นขอเพิกถอนก่อนนะฮะแต่ว่าโอเคละศาลก็ออกมาว่ายกคำร้องของ TRUE นะฮะ TRUE ก็อุทธรณ์ไปอีก สุดท้ายมาศาลก็ยกอุทธรณ์ของ TRUE อีกนะฮะ
อืม
แล้ว สิบหกมกราคมที่ผ่านมา TRUE ยื่นใหม่ฮะขอให้ศาลพิจารณาคำพิพากษาใหม่
อืม
ซึ่งก็แน่นอนนะพอยื่นปุ๊บแน่แน่นอนแล้วครับว่า หลังจากนั้นมาปรากฏว่า สิบเจ็ดธันวาคมปีที่แล้วเนี่ยฮะก็ก็แน่นอนแล้วครับว่ามันก็จะมีเรื่องของปีที่แล้วเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของว่าเอ๊ะ ศาล ชั้นต้นก็ออกมาว่า ก็พิจารณาตามคำสั่งของศาลปกครองศาลปกครองกลางก็มีคำสั่งว่าเฮ้ย TRUE ต้องจ่ายนะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านแล้วสุดท้ายมา TRUE ก็ยื่นอีกแล้วก็ยื่นในประเด็นอย่างที่คุณอายันพูดล่าสุดก็คือว่ามันมีเรื่องของว่า TRUE บอกว่าไปเล่นในข้อกฎหมายว่าคำชี้ขาดของอนุญาโตตุลาการเนี่ยมันไม่ชอบเพราะเนื่องจากว่า ตั้งแต่ตอนแรกเกินการเข้าข้อพิพาทใช่ไหมฮะมันล่วงเลยเวลาตามกฎหมาย
อืม
อ่าอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปโดยสังเขปโดยสังเขปเรื่องนี้มันนานแล้วเป็นเป็นเป็นผลประโยชน์ที่ตอนนั้นทางส่วนของ
ค่ะ
ที โอ ที เองก็ ก็เรียกว่าเรียกร้องค่าเสียหายอันเกิดจากโทรทางไกล ที เอ สมัยก่อนก็คือ TRUE นะฮะเมื่อก่อนเทเลคอมเอเชียไงคงจำกันได้นะฮะมันก็จะเป็น
อืม
เขาเรียกว่า เป็นคดีในอดีตนะ
อืม
จาก หนึ่งหมื่นหกพัน ที่ทาง ที โอ ที เรียกร้องค่าเสียหายแล้วก็มาเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตามอนุญาโตนะฮะแล้วก็ตอนนี้อนุญาโต
ค่ะ
ก็คือคำพิพากษาของอนุญาโตเนี่ยถูกคำพิพากษาของศาลศาลปกครองกลางว่า ให้เพิกถอน
อืม
อ่าเดี๋ยวรอดูนะ ที โอ ที ต้องยื่นต่อนะ NT เนี่ย
ใช่
เขาก็ต้องยื่นไปอุทธรณ์ต่อนะ
เพราะว่าเขามีสิทธิ์ที่จะยื่นอุทธรณ์นะคะต่อศาลปกครองสูงสุด
ครับ อือฮึ ครับ
หากว่าไม่พอใจในคำพิพากษาของศาลปกครองกลางเนี่ยนะคะ
อือฮึ อ่า
ก็ทาง ที โอ ที มีระยะเวลา สามสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่ทราบผลคำพิพากษาที่จะ
ครับ อือฮึ
ยื่นอุทธรณ์กลับไปค่ะ
อ่านะฮะก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่า NT จะเอ่อมีคำมีอุทธรณ์ไปต่อหรือเปล่านะฮะแต่ว่าที่แน่ๆก็ถือว่าเป็นเซนเชิงบวกสำหรับ
เออ
True นะครับแต่ว่าแหมเห็น True แล้วขึ้นมาสองวันเลยนะ สองวันทำการที่ผ่านมาคุณยานันท์ครับ
ขึ้นมารอรับข่าวดีอันนี้ไปแล้วหรือเปล่าคะ
เออนั่นน่ะสิโอ้โหเนี่ยวันอังคารขึ้นมาเท่าไหร่นะหนึ่งหนึ่งเกือบเกือบสองเปอร์เซ็นต์นะเมื่อวานเนี่ยสี่เปอร์เซ็นต์กว่าไง
ค่ะ เออ
เออนะฮะแล้วก็ตามนั้นนะฮะก็เรียกว่า อาจจะแน่นอนฮะคำสั่งมันเกิดขึ้นเมื่อวานไง
อ่า
อ่าเพราะว่าแต่ True เขาต้องแจ้งในวันถัดไปไงเพราะเนื่องจากว่าเขาก็ต้องตะเตรียมข้อมูลไงก็คือว่าขานรับกับประเด็นตรงนี้ไปแล้วนะวันนี้อาจจะมีปรากฏการณ์
ค่ะ
sell on fact ก็เป็นไปได้
นะ
นะครับ